มีโตครับ อันนี้มีโตครับ ดิ้นอยู่ครับพี่น้อง นั่น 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 เอาละ เอาละ นั่นเด้ ถืกอยู่ตัวนี้ ถืกอยู่ ถืกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อน โอ้ มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งครับ โตตรงเติบอยู่ครับพี่น้อง นะ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย พบพ้อกับช่องพรานปอม วิถีไทบ้านเขาหากินเป็นบ้านครับ นี่เช้าๆ ตะเว็นกำลังขึ้นครับพี่น้อง มาเบิ่งยามแงบคือเก่าแล้วครับ เพิ่นหว่านข้าวบ่ขึ้น เพิ่นดำเอาเลยครับพี่น้อง อย่างงามเลยครับพี่น้อง มื้อเดียวแล้ว ขาดไปเอารถดำ โอ้ หลายอย่างครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ สิมีแนวถืกบ่เนาะ โอ้ย ซิวหลายหลาย เงียบแท้ มิดซีรีส์ครับพี่น้อง อันแรกบ่ถืกครับเนี่ย มีแต้มเบิ่งบ่น้อวันนี้เนาะ เนี่ยอยู่เต็มครับ เบิดแล้วบ่กบ น้ำท่วมต้น หอยหนูก็มากินหอยครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่ถืกครับพี่น้อง สองหลังนะครับ ฟ้าว มันใส่สิเบิดครับพี่น้อง ใส่สิเบิดแล้ว ถืกคือถืกเด้อครับพี่น้อง บ่ถืกก็คือบ่ถืกเด้อครับพี่น้อง ผมบ่มีจัดฉากเด้อครับ เอา มีโตครับอันนี้มีโตครับ ดิ้นอยู่ครับพี่น้อง นั่น เอาละเอาละ นั่นเด้ ถือตัวนี้ ถืออยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อน โอ้ มีแป้งให้พี่น้องบ้างครับโตตรงเติบอยู่ครับพี่น้อง นะ ตรงเติบอยู่ตัวนี้ ใส่ดีๆครับพี่น้อง อ๋อ สามหลังถือหลังหนึ่งครับพี่น้อง ก็ถือว่า สะใจครับ หลังที่สี่ครับ บ่ได้ขากล่องมาครับพี่น้องกล่องสั้นพี่น้อง มิดซีรีส์แท้ มีหยังวะ มีหยังมาผ่านบ่ เบิดก็มาครับ บ่ถือครับอันนี้ ถือครับบ่ถือ เบื้องหลังสุดท้ายครับ หมันตัวเดียวจะบ่มื้อนี้ เอาตัวเดียวก็เอาตัวเดียวแล้วครับพี่น้อง พอได้ปนได้แก้วแล้ว เฮ็ดจั่งใดมันก็ถึก ก็ยังมีแต้มอยู่ครับพี่น้อง โอ้นี่ก็มีมิดครับ มิดซีรีส์ ว่าถือครับพี่น้อง ไอ้ตัวเดียว โอ้ เบิดแล้วมั้งกบ ถือครับ เนื้อบหลังสีขามไปใส่ ฟังทางหน้าเลยครับ
เอาไงลั่นอ่ะ
มันกบใหม่นะกบ รุ่นแรก ถ้าเป็นหน้าเดือน 8 เดือน 9ก็
ก่อนนี่ดักขายโล5 บาทกบขาย
ได้ไหมกบอ่ะ
เนี่ยตัว
ตัวหนึ่ง เป็นตัวเดียววันนี้
เมื่อคืนร้องให้แสบไปในนาเลย
โอ้เมื่อคืนร้องโอ้โห
เขาเอาน้ำไข่น้ำเข้าไป
อยู่ในหน้าบ่
เออ
วันนี้ใส่ไปที่หลัง ได้มาโตนึงครับพี่น้อง ตัวนี้เติมครับตัวนี้ ตัวตรงอยู่ โอ้รับตาบุยมันตาย ใส่ซีหลังครับ ข้าวหมดเลยครับ ยังมีแต้มพี่น้องเบิ้งครับ ได้สำนั้นก็เอาได้สำนั้นนะครับพี่น้อง บ่มีว่า จัดฉากนะครับผม พี่น้องมึงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับท่านปอมวิถีไทบ้าน นี่ก็ได้ลาจากพี่น้องไว้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ